ประเด็นเขมรจนแต้มฝรั่งเศสช่วยไม่ได้เรื่องเขตแดน และกระแส 30 ชาติชมไทยเผด็จศึกฮุนเซนหมดตัว รวมถึงการจับตาสถานการณ์เขมรขุดคูเลตบ้านชำราก กลายเป็นภาพสะท้อนการเมืองระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้มข้นและซับซ้อนยิ่งกว่าที่หลายคนคิด เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวรายวันหรือกระแสดราม่าในโซเชียล แต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ เส้นเขตแดนอำนาจรัฐการทูตและศักดิ์ศรีของประเทศที่สั่งสมมานานนับร้อยปี เมื่อมองให้ลึกลงไปจะเห็นว่าทุกถ้อยคำ ทุกท่าทีและทุกการเคลื่อนไหวล้วนมีนัยสำคัญต่อดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เส้นเขตแดนไทยกัมพูชาเป็นหนึ่งในปมปัญหาที่ฝังรากลึกที่สุดในอาเซียน ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศสซึ่งเคยมีบทบาทกำหนดเส้นแบ่งดินแดนในอินโดจีน ได้ทิ้งมรดกที่เป็นเส้นบนแผนที่ แต่ไม่ใช่เส้นที่อยู่ในหัวใจของผู้คนจริงๆ เส้นเหล่านั้นถูกวาดขึ้นบนโต๊ะเจรจาโดยมหาอำนาจ ไม่ได้อิงวิถีชีวิตหรือความผูกพันของชุมชนชายแดน ผลลัพธ์คือความคลุมเครือที่กลายเป็นชนวนขัดแย้งยาวนาน เมื่อเวลาผ่านไปฝรั่งเศสซึ่งครั้งหนึ่งถูกมองว่าเป็นผู้รู้กฎหมายระหว่างประเทศและเป็นผู้วางกรอบเขตแดน กลับไม่อาจช่วยอะไรได้มากนักในยุคปัจจุบัน เพราะโลกเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนและอำนาจตัดสินใจไม่ได้อยู่ในมืออดีตเจ้าอาณานิคมอีกต่อไป คำว่าเขมรจนแต้ม ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางสะท้อนภาพการต่อรองที่ดูเหมือนกัมพูชาจะเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์และการทูต เมื่อไทยเลือกใช้แนวทางที่ผสมผสานทั้งกฎหมายระหว่างประเทศ ความชัดเจนทางแผนที่และพลังทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ กัมพูชาซึ่งพึ่งพาการเมืองภายในที่รวมศูนย์และภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งกร้าว กลับพบว่าพื้นที่ในการเคลื่อนไหวบนเวทีโลกนั้นแคบลงเรื่อยๆ เสียงสนับสนุนจากนานาชาติไม่ได้เอียงมาทางการเผชิญหน้า หากแต่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพ ความสงบและการเคารพกลไกระหว่างประเทศซึ่งไทยพยายามสื่อสารภาพลักษณ์นั้นออกไปอย่างต่อเนื่อง ฝรั่งเศสในฐานะอดีตเจ้าอาณานิคม ถูกหยิบยกมาเป็นชื่อแรกแรกทุกครั้งที่พูดถึงปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชา แต่ในความเป็นจริงบทบาทของฝรั่งเศสในวันนี้เป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์และทางวิชาการมากกว่าการเมือง ฝรั่งเศสไม่สามารถออกหน้าชี้ขาดหรือกดดันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เหมือนในอดีต โลกหลังสงครามเย็นและโลกพหุขั้วทำให้ประเทศขนาดกลางอย่างไทยมีพื้นที่ในการกำหนดท่าทีของตนเองมากขึ้น ขณะที่กัมพูชาซึ่งหวังพึ่งแรงสนับสนุนจากอดีตเจ้าอาณานิคม ก็พบว่าความช่วยเหลือนั้นจำกัดและไม่อาจเปลี่ยนผลลัพธ์เชิงโครงสร้างได้ กระแสที่ว่า 30 ชาติชมไทย อาจฟังดูเกินจริงในเชิงตัวเลขแต่ในเชิงความรู้สึกและการรับรู้บนเวทีระหว่างประเทศ ไทยได้รับการมองว่าใช้ความอดทนและความเป็นมืออาชีพในการจัดการปัญหาชายแดน การไม่เร่งเร้าให้เกิดความรุนแรง การยึดหลักการเจรจาและการอ้างอิงกรอบกฎหมายสากลทำให้หลายประเทศมองว่าไทยเป็นฝ่ายที่มีเหตุมีผล ในขณะที่การใช้วาทกรรมแข็งกร้าวและการปลุกกระแสชาตินิยมแบบสุดโต่งของฝั่งกัมพูชา กลับสร้างความกังวลมากกว่าความเห็นใจ ภาพนี้เองที่ทำให้ดุลการรับรู้เอียงไปทางไทย แม้จะไม่มีใครออกมาประกาศสนับสนุนอย่างเป็นทางการก็ตาม คำว่าเผด็จศึกฮุนเซนหมดตัว เป็นถ้อยคำที่แรงและสะท้อนอารมณ์ของผู้พูดมากกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพลักษณ์ทางการเมืองของผู้นำกัมพูชาที่เคยแข็งแกร่งกำลังเผชิญแรงกดดันจากหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจภายในการเปลี่ยนผ่านอำนาจในครอบครัวการเมือง และแรงจับตาจากนานาชาติเมื่อปัญหาเขตแดนถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ดินแดน แต่เป็นเรื่องความชอบธรรมและความสามารถในการบริหารประเทศของผู้นำด้วย ไทยในฐานะประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่กว่า มีเครือข่ายทางการทูตกว้างกว่า และมีบทบาทในอาเซียนมาอย่างยาวนาน ย่อมมีแต้มต่อในเชิงโครงสร้างแต่แต้มต่อนั้นจะมีความหมายก็ต่อเมื่อถูกใช้ด้วยความระมัดระวัง หากไทยเลือกเดินเกมแข็งกร้าวเกินไป ก็อาจถูกมองว่าใช้อำนาจเหนือกว่าในการกดดันประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะย้อนกลับมาสร้างแรงเสียดทานในภูมิภาค ดังนั้นสิ่งที่เห็นในช่วงหลังคือการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างนิ่ง สุขุมและเน้นการสื่อสารมากกว่าการเผชิญหน้าโดยตรง ประเด็นการขุดคูเล่ที่บ้านชำรากเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้หลายฝ่ายจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะการเคลื่อนไหวทางกายภาพในพื้นที่ชายแดนมักถูกตีความว่าเป็นการส่งสารทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการแสดงอธิปไตยหรือการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ไม่คาดคิดสำหรับชุมชนท้องถิ่น การขุดคูเลตอาจเป็นเพียงมาตรการป้องกันน้ำหรือการจัดการพื้นที่ แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์มันคือภาพสะท้อนความไม่ไว้วางใจที่ยังคงมีอยู่ แม้ในระดับรัฐบาลจะพูดถึงสันติภาพและความร่วมมือก็ตาม ชุมชนชายแดนคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากทุกการตัดสินใจระดับชาติ ชาวบ้านที่บ้านชำรากและพื้นที่ใกล้เคียงไม่ได้สนใจวาทกรรมใหญ่โตหรือเกมการเมืองระหว่างประเทศเท่ากับความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตประจำวัน การขุดคูเลตหรือการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ อาจทำให้รู้สึกอุ่นใจในระยะสั้น แต่ก็สร้างความตึงเครียดในบรรยากาศโดยรวม หากไม่มีการสื่อสารที่ดีความกลัวและข่าวลือสามารถแพร่กระจายได้ง่าย และนั่นคือสิ่งที่อาจบานปลายเกินการควบคุม ในมุมของกัมพูชาการแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยมักถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายใน การปลุกกระแสชาตินิยมช่วยสร้างความเป็นหนึ่งเดียวและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจหรือการเมืองอื่นๆ แต่กลยุทธ์นี้มีต้นทุนเมื่อโลกภายนอกมองเห็นความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำ ความน่าเชื่อถือก็จะลดลงและเมื่อถึงจุดหนึ่งเสียงสนับสนุนจากภายนอกก็จะเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงสะท้อนภายในประเทศเท่านั้น ฝรั่งเศสและประเทศตะวันตกอื่นๆอาจให้คำแนะนำเชิงกฎหมายหรือสนับสนุนกระบวนการสันติ แต่จะไม่เลือกข้างอย่างชัดเจนในประเด็นที่อาจทำให้ภูมิภาคไม่มั่นคง นี่คือความจริงของการเมืองระหว่างประเทศยุคใหม่ ประเทศต่างๆเลือกผลประโยชน์และเสถียรภาพเป็นหลัก มากกว่าความผูกพันทางประวัติศาสตร์เพียงอย่างเดียว ดังนั้นความคาดหวังว่าฝรั่งเศสจะออกหน้าช่วยกัมพูชาในเรื่องเขตแดน จึงเป็นความหวังที่ยากจะเป็นจริง ไทยเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ชนะอย่างเบ็ดเสร็จ ความท้าทายของไทยคือการรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยกับการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน อาเซียนถูกสร้างขึ้นบนหลักการไม่แทรกแซงและการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี หากไทยถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่ทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ก็อาจกระทบต่อบทบาทผู้นำในภูมิภาคในระยะยาว ดังนั้นการเดินเกมอย่างเงียบแต่มั่นคงจึงเป็นทางเลือกที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ ภาพที่หลายคนเรียกว่าเขมรจนแต้ม จึงอาจไม่ใช่ชัยชนะของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หากแต่เป็นช่วงเวลาที่สมการอำนาจกำลังเปลี่ยน และทุกฝ่ายกำลังปรับตัวกัมพูชาต้องเผชิญกับความจริงว่าการเมืองแบบเผชิญหน้าไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนได้ ขณะที่ไทยต้องพิสูจน์ว่าความได้เปรียบของตนจะถูกใช้เพื่อสร้างเสถียรภาพ ไม่ใช่ความขัดแย้ง เมื่อมองไปข้างหน้าสิ่งที่น่าจับตาไม่ใช่เพียงคำพูดของผู้นำหรือข่าวการเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน แต่คือการจัดการอารมณ์และการรับรู้ของสังคมทั้งสองประเทศ โซเชียลมีเดียสามารถขยายความขัดแย้งได้รวดเร็วพอๆกับที่มันสามารถสร้างความเข้าใจ หากปล่อยให้วาทกรรมเกลียดชังครอบงำ พื้นที่ในการเจรจาก็จะหดแคบลงเรื่อยๆ บ้านชำรากและพื้นที่ชายแดนอื่นๆควรเป็นพื้นที่ของความร่วมมือมากกว่าการเผชิญหน้า ประวัติศาสตร์สอนเราว่าความขัดแย้งเรื่องเขตแดนแทบไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง ผู้ที่แพ้เสมอคือประชาชนในพื้นที่และความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ หากไทยและกัมพูชาสามารถเปลี่ยนสนามความขัดแย้งให้เป็นสนามความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหรือการจัดการทรัพยากรร่วมกันปัญหาที่ดูใหญ่ในวันนี้อาจค่อยๆคลี่คลายลงได้ ในท้ายที่สุดเรื่องเขตแดนไม่ใช่แค่เส้นบนแผนที่ แต่คือเส้นแบ่งทางความคิดและความรู้สึก การจะข้ามเส้นนั้นได้ต้องอาศัยมากกว่ากฎหมายหรือกำลัง ต้องอาศัยความไว้ใจความเข้าใจและวิสัยทัศน์ระยะยาวกระแสที่พูดถึงเขมรจนแต้มฝรั่งเศสช่วยไม่ได้หรือฮุนเซนหมดตัวอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนอารมณ์ของช่วงเวลาหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือบทเรียนที่ทุกฝ่ายจะเลือกเรียนรู้จากมัน เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งซ้ำรอยอีกครั้งในอนาคต